สำหรับพิมพ์ทรงไก่ของหลวงพ่อปานเนี่ยก็เด่นในเชิงค้าขาย นะดีเด่นมาก ทางการทำการค้าแล้วก็เมตตามหานิยม นะ ถือว่าเป็นพิมพ์อันดับต้นนะพิมพ์เบอร์หนึ่งของหลวงพ่อปานเลยสำหรับ ในเรื่องของ พุทธคุณในเรื่อง ค่านิยมสำหรับพิมพ์นี้เป็นพิมพ์ ไก่หางรวม นะพิมพ์ไก่หางรวมเนี่ย จริงๆแล้วเนี่ยเป็นพิมพ์ที่น่าใช้มากนะพระหลวงพ่อปานอย่างที่บอกแล้วเป็นพระที่ค่อนข้างสะอาดนะเป็นพระที่ค่อนข้างสะอาดสะอ้านจะมีเม็ดกรวดเม็ดทรายซึ่งจะเป็นเม็ดเสมอเสมอฝังอยู่ในเนื้อเนื้อต้องแข็งเนื้อต้องแข็งนะเพราะเป็นพระดินเผานะเนื้อแข็งเนื้อแน่น นะแล้วก็ ที่สำคัญเนี่ย พิมพ์เนี่ยถ้าพิมพ์ชัดๆแบบนี้นะถือว่าเป็นพระที่ยอดนิยม ไก่หางรวมเนี่ยเขาจะมีเส้น กระจายอยู่ใต้ตัวองค์ไก่บัวชัดๆนะบัวชัดๆพิมพ์ลึกๆแบบนี้องค์นี้ผงจุกหลุดนะแต่ผงเดิมเนี่ยยังเห็นทำให้เห็นผงเก่าด้านในนะเมื่อส่องลงไปเนี่ยจะเห็นผงเก่าด้านในสภาพแบบนี้ถือว่าเป็นสภาพที่ไม่เต็มไม่เต็มเท่าไหร่นะนะเพราะว่าถ้าสภาพจุกอยู่ครบๆเนี่ยนะครับราคาก็จะดีแต่สภาพแบบนี้นะครับก็ถือว่าหายไปนะครับเกือบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยแบบนี้ก็ให้สักสภาพ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าจุกเขาหลุดแต่ผงยังมีให้เห็นลำไรลำไรนะครับยังใช้ได้อยู่นะ แบบนี้นะครับ ถ้าใครอยากได้ใช้อยากได้ไว้บูชาติดต่อมาได้นะครับ แบ่งให้ แบบ เบาๆนะส่วนใครมีนะครับพิมพ์นี้สภาพสมบูรณ์นะครับสามารถส่งมาได้ทางบ้านเขียวหรือว่าทางใต้คอมเมนต์เลยนะครับ